สวัสดีครับ ผมน้ำพองนะครับ จากขอนแก่น Marketing ครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ สาม แล้วนะครับ ที่เราอยู่ด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาทำโฆษณาสำหรับมือใหม่นะครับ แบบเจาะลึกเลยหรือว่าใครที่เคยยิงแล้วก็ดูได้นะครับ ไม่เป็นไรเผื่อมีเทคนิคอะไรใหม่ๆ จะได้แบบว่าเอ่อเอามาแชร์กันอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยยิงก็หรือว่าเพิ่งเริ่มยิงเนี่ยก็ดูเผื่อว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกับเราที่เรายิงอยู่เป็นประจำไหมนะครับ อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็เข้าไปเลยที่โฆษณาเนาะ ตรงนี้เราผมเลือกบัญชีนะของผมจะมีบัญชีหลายอัน เพราะว่าเรายิงเป็น Business ไอ ดี เนาะ พอเข้ามาแล้วนะครับ คราวนี้เราก็เริ่มสร้างโฆษณาจากปุ่มสร้างตรงนี้เลยนะครับ สร้างโฆษณา คราวนี้เราจะเลือกแคมเปญในวัตถุประสงค์วัตถุประสงค์นี่ก็คือ มันจะเลือกว่าเราต้องการที่จะให้โฆษณาของเรานะครับ มีวัตถุประสงค์อะไรอย่างเช่น อันนี้เป็นการเข้าชมนะครับ เพิ่มจำนวนผู้เข้าชมก็จะทำให้มีผู้เข้าชมเยอะขึ้นนะครับ ดูจากตรงนี้ก็ได้เนี่ยมันจะมีไอคอนตรงนี้ขึ้นมานะครับ แต่วันนี้แคมเปญที่เรายิงแล้วก็ได้ขายดีที่สุดก็คือแคมเปญข้อความนะครับ คือ Facebook มันจะส่งโฆษณาของเราไปหาคนที่ส่งข้อความนะครับชอบส่งข้อความ ตรงนี้ตั้งชื่อแคมเปญครับ อย่างเช่นผมจะยิงนะครับ ผมยิงตัวนี้เป็นน้ำยาขัดไฟรถ นะครับ ชุดโฆษณา ตรงนี้นะครับ ผมขออ่าโอเค แล้วกดถัดไปนะครับ คราวนี้ เราก็ดูตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ สังเกตตรงเลื่อนมาด้านล่างสุดมันจะมีว่าการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญตรงนี้ปรับเลยนะครับ ตรงนี้ค่า default เขาบอกไว้ว่าหกร้อยบาทนะครับ เรานะครับสำหรับมือใหม่อย่าเพิ่งไปถึงหกร้อยนะก็ได้ครับเอาแค่สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาทนะครับหนึ่งแคมเปญ กดถัดไปอ่า อันนี้ก็เป็นเลือก Messenger นะครับถูกต้องแล้วตรงนี้กำหนดเวลาเผยแพร่มันหมายถึงว่าเราสามารถกำหนดได้ว่าเราต้องการที่จะให้โฆษณาของเราเริ่มทำงานตอนไหนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมยิงตอนนี้แต่ว่าผมอยากจะให้โฆษณาของผมไปแสดงพรุ่งนี้ตอนหกโมงเช้าอย่างนี้นะครับคือผมยิงไว้นั่นเองนะครับผมก็เลือกเป็นวันที่สิบหกนี้เนาะ อ่าเวลา ศูนย์หกนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์คือข้อดีของการที่ให้โฆษณาไปเริ่มตอนเช้าเนี่ยมันหมายความว่าโฆษณาของเราจะทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับคือเราไม่ต้องไปรอยิงตอนเที่ยงคืนเหมือนที่ ใครบอกนะฮะคือเราก็จัดเลยนะฮะเราพร้อมตอนไหนเราก็ยิงตอนนั้นนะครับเราก็ตั้งเวลาเอาเนาะกำหนดเวลาสิ้นสุดอันนี้เราอาจจะกำหนดก็ได้หรือไม่กำหนดก็ได้นะครับ ตรงนี้กลุ่มเป้าหมายเรายังไม่ได้สร้างกลุ่มเป้าหมายเนาะคือเราเราเปิดเพจใหม่เราจะยิงตามอินเทอร์เน็ตตัวนี้ตำแหน่งที่ตั้ง เรายิงที่ไหนเราก็กำหนดที่นั่นนะครับอย่างเช่นแก้ไขสมมติว่านี่ยิงที่ไทยก็คือคือประเทศไทยทั้งประเทศเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราจะเลือกเป็นจังหวัดก็ได้นะครับ ค้นหาตำแหน่งอย่างเช่นผมยิงขอนแก่น นี่เราก็เลือกเป็นขอนแก่นอย่างนี้นะอ่า แต่แอดนี้ผมจะยิงใช้จริงๆเลยนะ <coughs> ผมจะยิงที่ลาว เพราะว่าผมขายของที่ลาวด้วยเนาะอันนี้ผมจะยิงที่ลาว นี่ครับมันก็จะแสดงแผนที่ ช่วงอายุ เราก็ต้องดูด้วยว่าสินค้าที่เราขายนะครับมันเหมาะกับคนอายุเท่าไหร่คนอายุเท่าไหร่ที่มีโอกาสที่จะซื้อสินค้าเราอย่างเช่นของผมนะครับคนที่ซื้อก็จะอายุประมาณสามสิบปี เนาะส่วนมากจะซื้อ เพศอ่าสินค้าของเราถ้าเป็นทั้งใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับแต่ของผมเนี่ยของผมจะเลือกเป็นผู้ชายเนาะ เออ ตรงนี้นะครับการกำหนดกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดอ่าตรงนี้ก็เรากดแก้ไขนะมันจะให้เราใส่ข้อมูลความสนใจข้อมูลประชากรที่จะ ที่จะสามารถซื้อสินค้าของเรานะ่ะที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเราเนาะเขาเรียกว่า interest ตรงนี้แหละ ของผมเป็นน้ำยาขัดไฟรถเนาะผมก็จะเลือกเป็น อ่า รถยนต์ อย่างนี้มันจะมันจะกำหนด อ่ายานยนต์เห็นไหมมันจะมีแนะนำนะยานพาหนะ รถเก๋ง เอส ยู วี อะไรประมาณนี้นะครับสังเกตตรงฝั่งนี้นะครับมันจะขึ้น ปริมาณของกลุ่มเป้าหมายที่อาจเข้าถึงได้ ซึ่งมันอาจจะเข้าได้ไม่ถึงเต็มนี้นะครับ แล้วแต่ว่ากลุ่มเป้าหมายของเรานี่ใหญ่น้อยแค่ไหน แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลงหมายความว่า กลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกมาตรงนี้เราจะกำหนดให้มันแคบลงเพื่อกลุ่มเป้าหมายที่มันแม่นขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะจำกัดหรือไม่จำกัดก็ได้นะหรือว่าถ้าเป็นถ้าอยู่ที่ลาวเนี่ยมันน้อยกลุ่มเป้าหมายมันน้อยเราก็ไม่จำกัดแต่ว่าถ้าอยู่ที่ไทยเนี่ยเราก็จำกัดให้แคบลงก็ได้นะครับอย่างเช่น ผมเอามาอันนี้ผมอาจจะมีอย่างอื่นที่มันไม่ค่อยตรงมากอ่า เนี่ยนะครับผมเลือกมาเยอะๆแล้วคราวนี้ผมจำกัดให้แคบลงนะผมจะเลือกเป็นการแต่งรถ นี่คือมันจะกำหนดเห็นไหมจากเมื่อกี้กี่แสนตอนนี้เหลืออยู่ หมื่นเจ็ดพัน เองนะครับ แต่ว่าที่ไทยมันจะเยอะกว่านี้นะครับ แนะนำว่าให้ทำนะครับ สำหรับกลุ่มเป้าหมายถ้ามันกว้างเกินไปมันก็จะใช้งบประมาณแบบไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ตรงตำแหน่งการจัดวางเนี่ยนะครับเพื่อที่จะให้เขาเข้าถึงเราได้มากที่สุดนะผมแนะนำว่าให้ ให้เลือกเป็นตำแหน่งจัดวางอัตโนมัตินะครับเพราะว่าตอนนี้คนลงโฆษณาเยอะตรงไหนที่มันสามารถเอาโฆษณาไปขึ้นได้เราควรที่จะให้มันขึ้นนะครับ ปรับให้เหมาะสมกับการแสดงโฆษณาข้อความต่อกลับตรงนี้มันเป็นค่า default อยู่แล้วไม่ต้องแก้นะครับ คราวนี้กดถัดไป กดถัดไปสังเกตว่าตอนนี้เราจะมาถึงขั้นตอนของแอดแล้วนะครับเป็นในส่วนของการสร้างโฆษณาแล้ว ตรงนี้เราก็เลือกเพจที่เราจะลงโฆษณานะครับ อย่างเช่นผมเลือกเพจนะอันนี้ Instagram ก็หมายถึงว่าเราจะเลือก Instagram หมายถึงว่าโปรโมทใน Instagram ด้วยนะครับ สร้างโฆษณาตรงนี้เราสามารถจะสร้างโฆษณาหรือว่าเราจะใช้โพสต์เดิมที่มีอยู่หน้าเพจเราก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เราใช้โพสต์หน้าเพจเนาะเพราะว่า มันเวลาคนเข้ามาดูเนี่ยจะได้เห็นยอดไลค์ยอดแชร์อะไรด้วยมันก็เป็นการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้านะครับ มันจะได้เป็นการยิงแอดเพื่อที่จะโปรโมทหน้าเพจไปในตัวด้วย ผมใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับ เราใช้โพสต์นี้เขาเรียกว่าโพสต์นางฟ้านะครับคนถ้าเกิดว่าเวลาคนมามองเห็นน่ะคนเห็นว่ามีคนมากดไลค์มีคนมาคอมเมนต์มาแชร์เยอะๆน่ะคนเขาก็จะตามนะครับ เป็นไทยมุงอารมณ์ประมาณนั้น โอกาสได้ขายก็จะมากขึ้นฝั่งด้านขวานี่จะเป็นแสดง รูปแบบของโฆษณานะครับตัวอย่างโฆษณาว่าในแต่ละตำแหน่งการจัดวางของแอป Facebook เนี่ย มันจะเอาไปวางไว้ตรงไหนได้บ้างนะครับ โอเค ส่งข้อความ ตรงนี้เทมเพลตข้อความนะครับ ก็จะเป็น เราสามารถแก้ได้นะมันจะขึ้นมาหนึ่ง สอง สาม นี่ คำถามที่ลูกค้าอ่านี่ไหม เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้ฉันจะได้รับสินค้าหรือไม่อะไรอยู่เงี้ยนะครับ ใครจะแก้ก็ได้นะครับหรือว่าไม่แก้ก็ได้นะครับ ส่วน Facebook Pixel อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนใน อี พี ต่อไปนะครับเพราะว่าอันอันนี้สำหรับคนที่ยิงใหม่จะยังไม่มีนะครับเป็นการ ทำเขาเรียกว่า Facebook Pixel เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มี Facebook Pixel ก็เว้นไว้ก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะ คราวนี้เราก็กดเผยแพร่ นะครับ ก็รอโหลด ปื๊ด เรียบร้อยครับ แค่นี้ เราก็มาดูตรงนี้ตรงในส่วนของแคมเปญก็จะขึ้นว่าอะไรเนี่ย อ่าเนี่ยนะครับกำลังมันจะกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ นะครับกำหนดเวลาแล้ว มันจะขึ้นว่ากำหนดเวลาแล้วสำหรับใครที่กำหนดเวลาไว้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ขึ้นกำหนดเวลาก็ขึ้นว่ารอตรวจสอบ แค่นี้นะครับ เราก็รอให้ Facebook มันทำงานของมันไปเอง ไม่ได้ทำอะไรเลย แค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สอนเรื่องการทำโฆษณาในรูปแบบต่างๆเนาะเออยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะครับ อี พี นี้ อี พี ที่สาม อี พี หน้า อี พี สี่ นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ